สาม โมเมนต์ความทรงจำกับสงกรานต์ไทย โรแมนติกหัวเราะ ฮากลิ้ง และซาบซึ้งสุดประทับใจ เทศกาลสงกรานต์ไทย สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับคอนเซปต์ เย็นทั่วหล้า มหาสงกรานต์ Water World Festival จบลงแบบ Happiness วันนี้ admin จะพาไปพบกับ สาม โมเมนต์ที่คงจะเป็นความทรงจำของผู้ที่ประสบเหตุการณ์ และผู้พบเห็นหรือได้ยินข่าว โมเมนต์โรแมนติก หนุ่มต่างชาติผิวสี คุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงานที่ถนนสีลม กรุงเทพมหานครต่อหน้าผู้คนที่มาเล่นน้ำ สงกรานต์หลายร้อยคน ร่วมกันเป็นสักขีพยาน และตะโกนเชียร์ให้ฝ่ายหญิงตอบตกลง ซึ่งฝ่ายหญิงก็ตอบตกลง และฝ่ายชายก็ได้สวมแหวนท่ามกลางความปลื้มปิติของผู้คนที่อยู่ในเหตุการณ์ โมเมนต์หัวเราะฮากลิ้ง ชาวบ้านที่กำลังเล่นน้ำสงกรานต์อยู่ถนนท่าแพเชียงใหม่ ได้ยินหนุ่มต่างชาติชาวตะวันตก ร้องขอความช่วยเหลือ รองเท้ากินขา จึงได้เข้าไปช่วยดึงเอารองเท้าฟองน้ำที่หลุดเข้าไปติดอยู่ที่ข้อเท้าออก ก่อนหน้านั้นหนุ่มต่างชาติที่กำลังนอนแพอยู่บนทางเท้า ก็พยายามเอารองเท้าออกจากข้อเท้าอยู่นาน แต่ก็ไม่สำเร็จถึงกับได้ร้องออกมาด้วยความกังวล จนมีผู้หญิงไทยคนหนึ่งได้ค่อยๆขยับรองเท้าออกได้ในที่สุด ทำให้หนุ่มต่างชาติยกมือไหว้ขอบคุณ ที่ช่วยเอารองเท้าที่กินข้อเท้าออกได้สำเร็จ โมเมนต์ซาบซึ้ง สุดประทับใจ เจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจปทุมวัน ในขณะปฏิบัติหน้าที่ดูแลความปลอดภัย บริเวณโดยรอบสถานที่จัดงานเทศกาลสงกรานต์ เมื่อเดินมาถึงที่สยามสแควร์ ได้มีเด็กชายชาวต่างชาติ เดินเข้ามาขอความช่วยเหลือ โดยให้ข้อมูลว่า ตนได้พลัดหลงกับผู้ปกครองในระหว่างเล่นน้ำในงาน ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเร่งประสานไปยังส่วนงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อตามหาผู้ปกครองของเด็กคนดังกล่าว จนในที่สุดก็สามารถติดต่อผู้ปกครองของเด็กได้ และได้พาหนูน้อยกลับสู่อ้อมกอดพ่อแม่ได้อย่างปลอดภัย แอดมินเชื่อว่าสงกรานต์ปีนี้ยังมีโมเมนต์เหตุการณ์ดีๆอีกมากมาย และที่ไม่น่าประทับใจอยู่บ้าง แต่โดยรวมก็ถือว่าประสบความสำเร็จ ปีหน้าสิ่งที่ดีก็เพิ่มเติม ส่วนสิ่งที่ไม่ดีก็ให้ลดลง อี พี นี้แอดมินจะพาไปฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติ พวกเขาจะมีมุมมองกันอย่างไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังความคิดเห็นเพิ่มเติมกันต่อเลยครับ ความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านแรกครับ โอ้โห ทำเอาฉันอึ้งช็อต feel ไปเลย เล่นสงกรานต์ก็สนุกมันอยู่แล้วนะ ไม่คิดว่าจะได้เห็นโมเมนต์แบบนี้ คนคุกเข่าขอแต่งงานกลางถนนสีลม ท่ามกลางผู้คนมากมาย ที่กำลังเล่นน้ำสงกรานต์ มันเป็นความทรงจำที่พิเศษสุดๆ และฉันก็คงจะเล่าเรื่องนี้ ให้เพื่อนๆฟังไปอีกนาน ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ โรแมนติกมากจริงๆนะ ฉันประทับใจสุดๆ ท่ามกลางความวุ่นวายของผู้คนที่กำลังเล่นน้ำ แต่ความรักของเขามันชัดเจนมาก เห็นแล้ว รู้สึกอบอุ่น หัวใจมันเป็นการแสดงออกถึงความรักที่สวยงาม และน่าประทับใจมาก ฉันคิดว่าเป็นโมเมนต์ที่น่าจดจำสำหรับทุกคนที่ได้เห็น และฉันก็คงจะจำภาพนี้ไปอีกนานเลย ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ คนดูกรี๊ดกราดกันใหญ่เลย ฉันก็ด้วย ทุกคนมีความสุขไปกับเขา มันอบอุ่นหัวใจจริงๆนะ บรรยากาศ มันสนุกสนาน และทุกคนก็ร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่ มันคือโมเมนต์ที่แสดงถึงความรักและมิตรภาพของผู้คนได้อย่างสวยงาม ฉันรู้สึกดีใจไปกับพวกเขาจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ สงกรานต์ปีนี้ได้เห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย มันเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่และน่าจดจำมาก ฉันจะไม่มีวันลืมความรู้สึกตื่นเต้น และประทับใจในวันนั้น มันเป็นอะไรที่เกินความคาดหมาย และฉันก็จะเล่าเรื่องนี้ให้คนอื่นฟังไปอีกนานเลย หวังว่าสงกรานต์ปีหน้าจะมีโมเมนต์น่ารักแบบนี้อีก ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ฉันตกใจมาก ไม่คิดว่าจะได้เห็นการขอแต่งงานกลางงานสงกรานต์ มันโรแมนติก และเซอร์ไพรส์มาก คิดว่าเป็นการผสมผสานวัฒนธรรมไทย กับความรักได้อย่างลงตัว ฉันคิดว่านี่คือโมเมนต์ที่พิเศษ และน่าจดจำ และฉันก็จะจำภาพนี้ หรืออาจจะขอแฟนแต่งงาน ท่ามกลางงานสงกรานต์แบบนี้ในปีหน้าก็ได้ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เห็นแล้วซึ้งจนน้ำตาจะไหล ความรักแบบนี้มันยิ่งใหญ่จริงๆ ทำให้ฉันเชื่อในความรักอีกครั้ง และรู้สึกดีมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโมเมนต์นี้ สำหรับฉันคิดว่ามันคือเรื่องราวที่สวยงาม และน่าประทับใจ สงกรานต์ของมวลมนุษยชาติ ไม่แบ่งเชื้อชาติ และศาสนา ใครก็สามารถแสดงความรู้สึกได้ ความคิดเห็นของชาวต่างชาติกับโมเมนต์หัวเราะฮากลิ้งครับ โอ้พระเจ้า สงกรานต์ปีนี้มันสุดติ่งจริงๆ แต่เกือบจะจบไม่สวย รองเท้าฟองน้ำดันเข้าไปติดขา มันติดแน่นมาก ดึงเท่าไหร่ก็ไม่ออก เห็นแล้วฮาน้ำตาไหล ดีนะ ที่มีคนไทยใจดี ช่วยดึงออกให้ ขอบคุณแทนนักท่องเที่ยว ความใจดีของคนไทยทำให้ฉันประทับใจสุดๆ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ หัวเราะจนน้ำตาไหล ไม่คิดว่าจะเจอเรื่องแบบนี้ที่สงกรานต์ รองเท้าฟองน้ำติดขาเนี่ยนะ เขาคงพยายามดึงเอาออกเองอยู่นาน จนเริ่มท้อแท้คิดว่าไม่ออกแล้ว และคงรู้สึกอายมาก แต่พอมีผู้หญิงไทยใจดีมาช่วย เขาก็โล่งใจสุดๆ เป็นประสบการณ์สุดฮา และประทับใจจริงๆ จำเอาไว้สงกรานต์ปีหน้า อย่าใส่รองเท้าฟองน้ำมาเล่นอีก ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ สงกรานต์ที่เชียงใหม่มันสุดยอดมาก บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนานครื้นเครง มีเหตุการณ์ที่ทำให้ฉันรู้สึกตื่นเต้น และกั้นหัวเราะไม่ไหว รองเท้าฟองน้ำติดขานักท่องเที่ยว ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยมีในยุโรป แต่ก็โชคดีที่มีคนไทยมาช่วยเหลือ เลยกลายเป็นเรื่องตลก ขอบคุณทุกคนที่ดูแลนักท่องเที่ยว ประทับใจจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เห็นแล้วซาบซึ้งใจกับความใจดีของคนไทยมากๆ ตอนรองเท้าติดขา เขาคงรู้สึกอายและตลกตัวเองสุดๆ แต่คนไทยก็ช่วยเหลืออย่างเต็มใจ ไม่รังเกียจว่ามันเป็นเท้า เป็นบทเรียนราคาแพงสำหรับคนที่ใส่รองเท้าฟองน้ำไปเล่นน้ำสงกรานต์ ขอโทษนะ ที่หัวเราะ มันอดไม่ไหวจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ รองเท้าติดขาเนี่ยนะ มันอาจจะเป็นเรื่องตลกสำหรับคนที่เห็น แต่คงไม่ตลกกับคนที่โดนรองเท้ากินขา ฉันเข้าใจ แต่ก็จะอดหัวเราะไม่ได้ เพราะคนที่โดนรองเท้ากินขาไม่รู้เขาหัวเราะหรือร้องไห้ เพราะหลากหลายอารมณ์ สงสัยทั้งโกรธและหัวเราะตัวเองที่ปล่อยให้รองเท้ากินขา ทั้งที่เป็นคนใส่ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ขอบคุณคนไทยทุกคนที่ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวคนนี้ ฉันรู้สึกปลื้มใจและซาบซึ้งใจ ที่คนไทยทำตัวเป็นเจ้าบ้านที่ดี แม้คนไทยจะไม่รู้จักนักท่องเที่ยวคนนี้ แต่ก็ช่วยเหลือเขาอย่างดี เปรียบเสมือนเป็นญาติคนหนึ่ง ประทับใจในความมีน้ำใจของคนไทย แต่ขอหัวเราะในความตลกของนักท่องเที่ยวคนนี้ ความคิดเห็นของชาวต่างชาติกับโมเมนต์ซาบซึ้งสุดประทับใจครับ ประทับใจในการช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพของเจ้าหน้าที่ตำรวจไทย ไม่เพียงแค่ช่วยเหลือเท่านั้น แต่ยังแสดงให้เห็นถึงความเอาใจใส่ ดูแลนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดี ขอบคุณตำรวจไทยสำหรับความเป็นมืออาชีพ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ แม้ว่าจะพลัดหลงในสถานการณ์ที่ทุกคนต่างวุ่นวายกับความสนุกสนาน แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถช่วยเหลือเด็กได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่เพียงแค่หาผู้ปกครองของเด็กเท่านั้น แต่ยังช่วยปลอบประโลมทำให้เด็กรู้สึกสงบ รู้สึกอบอุ่นกับการกระทำของเจ้าหน้าที่ตำรวจไทย ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ฉันได้เห็นถึงความมีน้ำใจ และความช่วยเหลือเกื้อกูลของคนไทยอย่างลึกซึ้ง ความช่วยเหลือที่ครอบครัวนี้ ได้รับจากเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพ แต่ยังแสดงให้เห็นถึงความมีน้ำใจ และความมีเมตตาของคนไทย เห็นแล้วประทับใจสุดๆ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เห็นแล้วรู้สึกปลอดภัย เพราะได้รับการดูแลเป็นอย่างดี จากเจ้าหน้าที่ตำรวจไทย ความเป็นมิตร และความเอาใจใส่ ของเจ้าหน้าที่ตำรวจไทย ทำให้รู้สึกอบอุ่นใจ สัญญาว่าจะกลับมาเที่ยวประเทศไทยอีกแน่นอน ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจไทย กับเหตุการณ์ในครั้งนี้ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เหตุการณ์แบบนี้ถ้าเกิดอยู่ในประเทศอื่นที่ไม่ใช่ประเทศไทย เด็กคนนี้อาจจะเกิดอันตรายก็ได้ ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยที่ให้ความช่วยเหลือ แม้จะเป็นหน้าที่โดยตรง รู้สึกอุ่นใจที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยคอยดูแล ถ้าจะกลับไปเที่ยวประเทศไทยอีก ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ขอบคุณประเทศไทย และเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยที่ทำให้เด็กได้กลับไปอยู่กับครอบครัวอย่างปลอดภัย นี่เป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่ดีสำหรับสงกรานต์ไทยในปีนี้ของฉัน ฉันและเพื่อนๆจะกลับมาเที่ยวประเทศไทยอีกแน่นอน เพราะความปลอดภัยและคนไทยใจดี นี่เป็นแค่ความคิดเห็น บางส่วนของชาวต่างชาติ ไม่ใช่ความคิดเห็นของคนทั้งโลกครับ